ครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ หวัดดีค่ะ หวัดดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 10 แม่นบ่ยิม
ครับ ที่ 10 ครับ
วันที่ 10 กันยานะคะ มื้อนี้เป็นวันพระนะคะ
ครับผม
วันศีลวันพระค่ะ แม่ครูก็ได้มาสักการะบูชากราบไหว้ปู่นะคะแต่ง
ครับผม
ขันดอกหมอกดอกไม้ขึ้นนะคะ ทั้งแตงโมทั้งขาเหี้ยน เพราะว่านาคน้อยก็ไปจำศีลนะคะ
ครับ
กับมื้อนี้ก็จัดเรียบร้อยนะคะ ทั้งพวงมาหลอกมาลัย หอปู่ตา หอปู่ชีปะขาว แล้วก็ภาวนาผู้ใดมีเวลาว่างนะคะ หรือว่าอยู่ฮ้านพระ เฮาไปสวดมนต์สวดหยังแล้วเฮาก็นั่งสมาธิจัก 30 นาทีก็ได้นะคะ
ครับผม
เพื่อว่าให้จิตเฮาสงบนิ่งจักหน่อย คือปู่เพิ่นสอนนั่นล่ะค่ะ เพื่อว่าบางสิ่งบางอย่างก็เกิดขึ้นกับเฮาก็มีนะคะ สิ่งดีๆ ค่ะ แม่ครูก็ได้อธิษฐานนำปู่คือเก่านั่นล่ะค่ะ เพราะว่าคือเฮาฮักมั่นถือมั่น เชื่อถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เชื่อถือปู่เนาะค่ะ ที่เฮาได้อยู่ได้ทุกมื้อนี้ก็ย้อนปู่ ได้เฮ็ดได้สร้างก็ย้อนปู่เนาะค่ะ
ครับผม
ก็เพิ่นก็บ่ได้ชี้ทางให้ลูกหลานไปหลงผิดทางใดนะคะ
ครับ
ชี้ทางให้ลูกหลานเดินให้มันถูกทาง คือการเสี่ยงเลขเสี่ยงเบอร์ หรือว่าเสี่ยง ผู้ทุกคนมีความหวังนะคะ มีความหวังในตัวเลขตัวเบอร์ว่า หากกูถูกรางวัลที่ 1 หรือรางวัลที่ 2 หาได้แก้ปัญหาชีวิตครอบครัวจั่งซี้นะคะ
ครับผม
ก็ได้อธิษฐานจั่งซี้ล่ะ คือเขาเอิ้นว่าคนเฮามีความหวังนะคะ ก็บางสิ่งบางอย่าง เฮาเฮ็ดการเฮ็ดงานก็เฮ็ดมาหมดปีหมดชาติ ผู้ลางคนเฮ็ดมาเป็น 10 ปีก็บ่มีบ้านอยู่ก็มีนะคะ
ครับผม
แต่ว่าบางสิ่งบางอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละค่ะ ซ่อยให้เฮาฟื้นเนาะค่ะ ฟื้นได้ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมา ก็คือแม่ครูนี่แหละค่ะ ที่มันเป็นคติธรรมสอนใจแม่ครูทุกมื้อนี้ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาสู้มาจนอายุ 47 48 ปีแม่ครูเนาะค่ะ สู้มาเห็นทุกข์เห็นยาก เห็นความเดือดเนื้อร้อนใจ เห็นความทุกข์ทุกอย่างนะคะ ให้ว่าช่วงที่เฮา คนเฮาเกิดมามีกรรม คือปู่ว่านะคะ เกิดมากรรมเป็นของตัวเองนะคะ บ่แก้มันก็บ่หายค่ะ คือเฮาเป็นหนี้บ่ใช้มันก็บ่หมด คือปู่ว่าคือเฮาต้องชดใช้กรรมช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ว่าแม่ครูก็ถือว่ายังมีบุญเนาะค่ะ ยังมีบุญ ยังมีปู่ที่เพิ่นยังเมตตาสงสารนะคะ ให้แม่ครูได้มีโอกาสได้พาเอฟซีสายบุญสู่คนเนาะค่ะ ยังได้ยินเสียงปู่ตา ปู่ชีปะขาวของเฮา และเพิ่นก็ยังให้โอกาสเฮาได้เฮ็ดได้สร้างได้ร่วมบุญนำกัน นี่ล่ะ แม่ครูว่าถือว่าเป็นบุญแล้วเนาะค่ะ
ครับผม
คันบ่มีปู่ บ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แรงบันดลบันดาลใจ เฮาสิเฮ็ดอิหยังไป เฮาก็บ่เชื่อมั่นตัวเอง ในเมื่อปู่เพิ่นชี้แนะแนวทาง ชี้แนะแนวทางให้เฮา มีโชคจั่งซี้ คือปู่บอกว่าให้แม่ครูไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลตัวใดปู่ แล้วก็ว่า 97 98 จั่งซี้นะคะ
ครับผม
แม่ครูก็ไปหยิบไปจับไว้ เพื่อว่ามันสิได้แม่นบ่
ครับ
งวดนี้แม่ครูก็หยิบ 97 98 นะคะ
ครับผม
ไปหยิบ 97 98 แล้วก็ 19 90 โตเก่าเนาะค่ะ
ครับ
กลับหน้ากลับหลังคือเก่าเพียงแต่ว่าเฮาสิเน้นถืกโตบ่
ครับผม
อันนี้ก็คือเฮามีความหวัง แม่นบ่เยี่ยม ทุกคนมีความหวัง แต่ว่าคันสำหรับผู้งบน้อยเนาะค่ะ เฮาก็อธิษฐานเอาเนาะค่ะ แม่ครูก็บ่ได้ซื้อตัวเดียวเนาะค่ะ อธิษฐานว่า ปู่เอ้ย หยิบมือใส่ได้เด้อ คันมันสิแม่นตัวใด ผู้ข้าไปหยิบก็ให้มันมีรางวัลจั่งซี้
ครับผม
บางเทื่อบางทีคำอธิษฐานของเฮาว่าสิได้เฮ็ดได้สร้าง ได้เฮ็ดบุญหรือว่าต่อบุญจั่งซี้ เพิ่นก็ให้มานะคะ เพิ่นก็ให้เฮา แต่คือผู้ลางคนก็ได้รางวัลที่ 4 สองใบเนาะค่ะ
ครับ
บางคนก็ได้รางวัลที่ 2 จั่งซี้ เพิ่นก็ทักมาหาแม่ครูอยู่ โอ้ย สิได้ร่วมบุญนำแม่ครูนำปู่ เพราะว่าขอเพิ่นก็แรงบันดลบันดาลใจอีหลีจั่งซี้นะคะ แม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางนะคะ แล้วก็บ่ได้ให้มอมเมาให้คนเล่นการพนันแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเฮาต้องมีสติปัญญา เพราะว่าการเล่นมันก็มีผิดพลาดได้นะคะ เล่นหลาย คันเฮาหลงไปหลาย หรือว่าเล่นทุ่มอย่างเดียว การงานเฮาบ่เฮ็ดมันก็เป็นไปบ่ได้ เฮาก็เอาแกมกันไปนำเนาะค่ะ
ครับผม
คือการงานเฮาก็บ่ถิ่ม หน้าที่การงานเฮาก็เฮ็ดคือเก่า อันนี้เป็นแค่ว่าตัวเสริมเนาะค่ะ เสริมแล้วก็เฮาได้ เฮาเคยได้ เฮาเคยเชื่อปู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ปลดหนี้อีหลีเนาะยิ้ม
ครับผม
ปลดหนี้ปลดสินได้ ให้ว่าได้ไถ่รถไถ่ลาหมู่นั่นล่ะ มันหลายคนอยู่ค่ะ ที่เพิ่นบนบานศาลกล่าว เพิ่นก็บนบาน คำว่าบนบานศาลกล่าวนี่ก็คือคำอธิษฐานของเฮา แล้วก็มาบนเพิ่นจั่งซี้ มาแต่งขันขึ้นจั่งซี้ ปู่เอ้ย ผู้ข้าขอบนเด้อ ขอให้ผู้ข้ามีเฮือนมีซาน มีบ้านมีซอง ขอให้อย่าถูกยึดจั่งซี้นะ บัดนี้เฮาก็บังเอิญเฮาไปถืกเลขถืกเบอร์ถืกลอตเตอรี่รางวัลนะ รางวัลอันใหญ่จั่งซี้นะคะ
ครับผม
เฮาก็ได้ไถ่ที่ไถ่ทาง ได้ไถ่เฮือนไถ่ซานนี่ล่ะ มันเป็นความหวังครั้งสุดท้ายของเฮา มันก็เลยได้เกิดศรัทธาเนาะค่ะ มันก็เลยได้เฮ็ดนำเพิ่น คือสิ่งที่ปู่ตา ปู่ชีวขาว ปู่บุญคุ้มของเฮาพาเฮ็ดอยู่นี่ มันบ่แม่นในสิ่งที่เสียหายเนาะค่ะ
ครับ
ที่แม่ครูไปรำไหว้จั่งซี้ รำไหว้ รำบวงสรวง พาทีมงานไปก็ให้ว่ามีแต่ผู้หน้าชื่นตาบานนะคะ
ครับ
แล้วก็โรงทานจั่งซี้ เฮาเป็นผู้ให้แม่นบ่เยี่ยม
ครับผม
แล้วก็มีความสุขเด้ หว่านโปรยทาน คือโปรยทาน เอฟซี เพิ่นร่วมบุญมาแม่นบ่
ครับ
เพิ่นก็เฮ็ดโปรยทานคือเสี่ยทองงอกมื้อวานเนี่ย เพิ่นเอาอันเหรียญโปรยทานมาถวายปู่ 565
ครับ
ปู่เลยว่ามันบ่แม่น งวดหน้าเฮ็ดมา 519 แม่นบ่เฮีย
ครับ 519 ครับผม
เออ 519 ว่าซั่นว่า นี่ล่ะค่ะ ห่าลางเทื่อคำเว้าคำจาปู่ก็เป็นเงินเป็นคำ เป็นตัวเลขตัวเบอร์ให้เฮาไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยได้ แต่เพิ่นก็บ่ได้สอนให้เฮางมงายนะคะ
ครับ
นี่แหละ เพิ่นไปหยิบจับหางวดนี้ หามันท้ายสามตัว 519 มื้อนี้ 516 จั่งซี้แม่นบ่
ครับ
อันบ่แม่นเด้อ 565 ลาวว่า มันเป็น 519 ลาวว่าจั่งซี้เนาะ ค่ะ เพิ่นก็ได้จดไว้อยู่ค่ะ เสี่ยถั่วงอก แล้วบังเอิญได้เยี่ยมไปวัด พระอาจารย์เพิ่นก็ตั้งจุดไว้ซื่อๆ นั่นล่ะ
ครับผม
516 ว่าซั่น
โอ้ พระอาจารย์จุดไว้
แม่น ครับผม เพิ่นจุดไว้ 516 ค่ะ คือธูปเสี่ยงทายเนาะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นจุดไว้ เอฟซีมาก็คือมาตรงกันแท้ 516 519
ครับ ซ้ำตัวเดียวกันนะครับ
ก็อยู่คนละสถานที่ แต่ว่ามันก็ตรงกัน เฮาก็พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะ แม่ครูก็นี่แหละ คือให้เป็นคติธรรมสอนใจ บ่แม่นว่าเฮาต้องทุ่มหมด บ่แม่นว่าแม่ครูหลอกมีตัวใดซื้อให้หมด บ่แม่นค่ะ อันนี้ก็คือเฮาต้องใช้สติปัญญาของเฮา
ครับผม
เฮาบ่มี เฮาก็ซื้อเท่าที่เฮามีนั่นล่ะ เพราะว่าหั้นซื้อไปหลายมันก็เดือดร้อนเนาะ
ครับผม
มันเดือดร้อนเฮา หลายสิ่งหลายอย่าง ครอบครัวก็เป็นทุกข์นำค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเฮ็ดก็แม่ครูก็อยากให้ได้ทุกคนนั่นล่ะค่ะ
ครับ
ก็มื้อวันที่ 14 เนาะค่ะ บอกบุญ
ครับผม
วันที่ 14 นี่ วัดป่าสาสนุบลวราราม
ครับ
ก็สิไปแห่ต้นเงิน แล้วก็สิมีนางรำคือเก่า แล้วก็หว่านโปรยทาน บัดนี้ผู้เด็กเส้นก็คือแม่เตียงคือเก่านะคะแล้วเด็กเส้นคือหยัง
ครับ
เฮ็ดขนมจีน
อ๋อ เฮ็ดขนมจีน
เออ เพิ่นเฮ็ด มันมีเส้นนะ เด็กเส้น
ครับ สาธุ
แต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดหมี่กะทินะคะ
ครับผม
บัดนี้เพิ่นว่าสิเฮ็ดขนมจีนไปเด้อ ว่าซั่น ไปแจกค่ะ ผู้ใดไปก็ได้กินทุกคนเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
พร้อมกับโรงทานปลาทูค่ะ ปลาทูของพ่อเขียดบักแอนะคะ ค่ะ วันที่ 14 เด้อค่ะเด้อ ที่ทางบ้านเทียมพุ้นล่ะ
ครับ ค่ะ ผม
ส่วนวันที่ 15 วัดป่าบ้านเมือด นี่แหละค่ะ มีแต่บุญกับบุญ ที่แม่ครูพาเฮ็ดก็มีแต่บุญกับบุญ ที่เฮาบ่ได้ไปเบียดเบียนไผเนาะ
ครับ
เฮาเฮ็ดด้วยใจสมัคร คือผู้ใดสมัครใจอยากมาฟ้อนมารำนำ หรือว่าอยากมาห้อยมาแขวนนำได้นะคะ บ่เป็นการเรี่ยไรค่ะ เพราะว่าแม่ครูก็เฮ็ดอยู่แล้ว เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดเทื่อละเล็กละน้อยไปเนาะค่ะ
ครับ
บ่ได้ใช้เงินเป็นก้อนเป็นล้านเป็นโกฏิเนาะค่ะ เพียงแต่ว่าเฮามีเท่าใดเฮาก็เฮ็ดไปเท่านั้นล่ะค่ะ แล้วก็รอลุ้นยอดนะคะ สองวัด วัดป่าบ้านมืด แล้วก็วัดสาสนุบลวราราม วัดป่าบ้านมืดนี่คือวันที่ 15 เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
มื้อสิต่องวดนั่นล่ะค่ะ แม่ครูก็สิจัดไปคือเก่านะคะ เป็นดอกหมอกดอกไม้ผลไม้ ให้ว่าทีมงานนางรำเฮานะคะ ทุกคนสิเป็นยูกิ นาคน้อยนะคะ พร้อมกับแตงโม หลายผู้หลายคนนางรำนะคะ ไปร่วมกัน แล้วก็มีโรงทานน้ำปลามื้อวันที่ 15
ครับ
สำหรับปลาร้าแม่ครูรอก่อนนะคะ สิ้นเดือนนี้ได้แท้แน่นอนนะคะ สำหรับเพิ่น สั่งไว้นะคะ รอจักหน่อยสิเป็นแจ่วบองค่ะ ให้ว่าสถานที่ตั้งไว้เรียบร้อย บ้านเลขที่ 515
ครับผม
เขียนป้ายไว้ได้เยี่ยม 515 ปลาร้าแม่ครูหอมหวนนะ
ครับ <chuckles> ครับผม
ค่ะเขียนป้ายไว้แล้วบ่แน่เนาะ
อืมขึ้นป้ายแล้ว
ค่ะจั่งใด ค่ะ ขึ้นป้ายแล้ว
ครับ
ค่ะ หันว่างๆ มื้อใดว่างๆ พุ้นละยิ้ม เดี๋ยวเราสิไปซิมตำบักหุ่งดอก ให้ปลาร้ามาซะก่อน
ครับผม
เดี๋ยวสิไปเปิดตัวให้เนาะ
ครับ
ค่ะ มื้อนี้ สำหรับมื้อนี้นะคะ ตัวเลขตัวเบอร์ มีตัวใดแด่ยิ้ม
ค่ะ
ก็มี 19
สอง
มี
มีสองตัว
ครับ 1
19 กับหยัง
มีสอง
กับเจ้า 97 ครับ
มี 19 กับ 97 ไม่อะไร
19
ยันหัวขวัญตะขันได้ยันนะ มี 19 กับมี 97
ค่ะ จดไว้เด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ
ยันหัวขวัญยิ้มเว้าผิด
ค่ะ ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ วันที่ 10ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แม่ครูก็บอกเป็นมื้อๆไปค่ะ
บอกเป็นมื้อๆ ให้เพิ่นเขียนไว้เนาะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ สำหรับไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลมื้อวานนี่แม่ครูไปหยิบจับ 97 98 ค่ะ
ค่ะ
98 หมด สิได้ไปหาหม่องใหม่อีก
ค่ะ
ได้ 97 98 ได้
ครับผม
19 นะคะ ได้ 19 นี่ล่ะ 90
19 ไปหาหยิบไปเด้อครับเด้อ ท่านแม่ครูเอาเบิด <laughs>
<laughs> ไปหาหยิบ
ครับ
ค่ะ
ไปสั่งอยู่ จักสิได้บ่ได้เดี๋ยวนี้สั่งเขาอยู่
ครับ ครับ
ค่ะ
จั่งใดก็ขอให้มีโชคมีลาภ
ครับ
มีโชคมีหมานสู่ผู้สู่คน ร่ำรวย ขอให้ถูกหวยทุกคนค่ะ
สาธุสาธุครุับ
สาธ ค่ะ สวัสดีค่ะ แตงโมพารวย กราบสวัสดี FC ทุกทุกท่านทุกทุกคนเนาะค่ะ ค่ะ FC ที่เพิ่งเข้ามากดไลค์เข้ามากดแชร์เนาะค่ะ แตงโมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องแตงโมด้วยเนาะค่ะ เพราะว่าแตงโมจะลงคลิปใดค่ะ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็ยังกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ค่ะ สำหรับ FC ที่จะบูชาเหรียญเนาะค่ะ ช่วงนี้ค่ะ เหรียญปู่ตาเฮาค่ะก็ยังเหลืออยู่เนาะค่ะ จะเหลือตั้งแต่ค่ะ เหรียญทองเนาะค่ะ ทองแล้วก็ทองแดงค่ะ FC ท่านใดสนใจอยากบูชาค่ะ เพื่อเนาะค่ะ ไปค่ะ ก็เบอร์โทรเนาะค่ะ เบอร์โทรก็จะอยู่หน้าคลิปเนาะค่ะ ค่ะ บ่ว่าจะเป็นน้องไอซ์หรือว่าแตงโมเนาะค่ะ FC ท่านใดสนใจจะบูชาค่ะ เบอร์โทรก็จะลอยไว้หน้าคลิปเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 10 แล้วเนาะค่ะ 10 แล้วก็เป็นมื้อวันพระค่ะ ค่ะ สำหรับแนวทางค่ะ เตรียมสมุดปากกาเนาะ จดไว้สำหรับแนวทางวันที่ 10 ค่ะ แม่ครูก็ได้บอก FC เฮาเนาะค่ะ เอาคำเว้าคำจาของปู่ตามาให้พี่น้อง FC สายบุญเฮาค่ะ ที่ร่วมบุญมาเนาะ ก็ได้โชคได้ลาภ ก็มีอยู่ 19 แล้วก็ 97 เนาะค่ะ สำหรับแนวทางวันที่ 10 กันยายน 2567 ค่ะ เพราะว่าแตงโมคารวะปู่เนาะค่ะ แล้วก็ ขอปู่เนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้บ่ายเป็นมื้อวันพระเนาะค่ะ แต่งขันค่ะ คารวะปู่เสร็จแล้วเนาะค่ะ แต่งดอกไม้อิหยัง เปลี่ยนดอกไม้ให้ปู่เสร็จแล้วก็จะไปหาน้องติงนังค่ะ ปู่ให้ 19 ช่วงบ่ายๆ ค่ะ หรือว่าบ่ายค่ำแหน่จักหน่อยจั่งซี้ก็ได้เนาะค่ะ สำหรับเลข 19 19 ก็อย่าลืมนะคะ 90 10 ค่ะ เฮาก็กันไว้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ผู้ใดสิไปหยิบจับท้ายเนาะค่ะ ท้ายสองตัวค่ะ ปู่ให้ 97 ค่ะ 97 เนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของวันที่ 10 เนาะค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ สำหรับแนวทางช่วงบ่ายๆ แล้วก็ปู่ให้ไปหยิบจับท้ายสองตัวก็ 97 ค่ะ 97 ค่ะ บ่อนุญาตเนาะค่ะ อนุญาตให้ออกคลิปค่ะ เฮาก็ฟังคำเว้าคำจาของแม่ครูแล้วก็จดไว้สำหรับแนวทางค่ะ เป็นมื้อๆ ไปเนาะค่ะ ตัวเลขตัวเบอร์ที่แม่ครูเอามาเนาะค่ะ ก็เอามาจากปู่ตาเฮาล่ะค่ะ พี่น้อง FC เฮาก็คิดฮอดปู่ เฮาก็อดเอาซะก่อนเนาะค่ะ ช่วงก็บ่แน่ค่ะ หลังจากออกพรรษาแล้วเนาะค่ะ ปู่อาจจะมาพูดมาคุยกับลูกกับหลานค่ะ ค่ะ ขอให้สายบุญทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน แล้วก็ FC ท่านใดสนใจอยากบูชาองค์ปู่เนาะค่ะ ช่วงนี้เหลือบ่หลายเนาะค่ะ ยังบ่ถึง 50 เลยค่ะ เหลืออยู่ 30 กว่าๆ เหรียญนี่ล่ะค่ะ FC ท่านใดสนใจจะบูชาเนาะ ก็โทรมาก็ได้หรอก หรือว่าค่ะ จะแอดไลน์ก็ได้เนาะค่ะ เบอร์โทรก็จะลอยอยู่หน้าคลิปค่ะ ช่วงนี้จะเหลือตั้งแต่เหรียญทองเนาะค่ะ เหรียญทองแล้วก็เหรียญทองแดงเนาะค่ะ ให้โชคๆ หมานๆ แล้วก็ร่ำๆ รวยๆ ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ตา แล้วก็องค์ปู่ชีปะขาว ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ